กราบคารวะพระอาจารย์ คารวะพี่พันเต สวัสดีเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปนะครับ ผมชื่อพระเฉลิมรัฐ ขนฺติธโร จากศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธอุทยานแก้วบุรพา จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ผมก็ จะนำประสบการณ์มาเล่าให้ฟังถ่ายทอดให้ ได้รู้กันแล้วก็จะได้นำไปปฏิบัติกันนะครับ เดิมทีเนี่ยผมเป็นคนที่ทำงานไม่ค่อยละเอียด แต่เมื่อได้มาฝึกตัวฝึกตนแล้วเนี่ยก็เริ่มมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น เหมือนกับอย่างที่พระอาจารย์ปรเมศพูดว่าถ้าหากว่าเรา รับบุญละเอียด ใจของเราก็จะละเอียดไปด้วยก็จะสะอาดไปด้วย แล้วยิ่งมาได้ท่องสัมมาอรหัง ใจก็เริ่มเย็นขึ้นปกติมากขึ้นดีมากขึ้น สะอาดละเอียดมากขึ้น ก่อนหน้าที่จะได้เดินธุดงค์ ธรรมชัยรุ่นเนื้อนาบุญเนี่ยผม สมาธิผมไม่ค่อยละเอียด ไม่ค่อยได้นิ่ง แต่เมื่อพอมาเดินแล้วเนี่ยก็เอาสัมมาอรหังเนี่ยมาท่อง ปรากฏว่าเพียงแค่ขึ้นสัมมาอรหังเท่านั้น นิมิต ที่ผมได้ก็คือองค์หลวงปู่ชัด ใสสว่างมากเลยครับ ผมปลื้มใจมากผมก็ท่องสัมมาอรหังไปเรื่อยองค์หลวงปู่ก็ยิ่งใสสว่างมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมสุขใจมากเลยครับทุกวันนี้ แม้กระทั่งลืมตาปัจจุบันผมก็ยังคงมองเห็นองค์หลวงปู่ที่ชัดใสสว่าง สว่างมากจริงๆครับผมมีความสุขใจมากมีความปลื้มใจ ปลื้มปิติจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ ก็ยังไงแล้ว ก็ขอฝากเพื่อนๆ ทุกๆท่านทุกๆรูปนะครับนำ การประพฤติปฏิบัติตนที่ละเอียดเนี่ยเราก็จะได้ละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราเห็นว่าไม่ใช่ไม่ถูกต้อง เราหยิบเราทำแล้วเราอธิษฐานจิตไปใจของเราก็จะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เป็นผลการที่ได้ฝึกตัวฝึกตนจริงๆครับขอบพระคุณครับ